สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่เกม H1Z1 นะครับ part ที่ 2 แล้วนะครับ ทุกคนอาจจะจำบ้านหลังนี้ได้นะครับ ก็ผมกับเพื่อนนะครับ เอาชีวิตรอดด้วยกันนะครับ โหมันฉากที่สุดยอดมากเลยครับ ผมก็มานั่งรอเพื่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Hello, how are BZZ?
ฮัลโหล
How are you?
ฮัลโหลเอ้ย กดพูดกดตัวอะไรวะ เดี๋ยว ฮัลโหล dude
I am friendly. Do you want to
Friendly dude
come?
friendly where you go where you go
Friendly, that is very nice.
friendly okay very nice
I have no plans. Do you want to go anywhere?
yeah okay let's go <laughs>
Okay, let's go.
let's go เอาเราได้เพื่อนเฉยอะโอ้ยอยู่ดีเราได้เพื่อนเฉยตอนนี้ต้องการ flare นะครับ โยนทิ้ง ผมโยนทิ้งโยนจำได้ไหมว่าโยนทิ้งเท่าไหน รอไปประมาณ 20 ปีนะครับ หนวดผมมาขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าชักจะรอไม่ไหวแล้วนะครับ ผมก็ต้องเดินทางไปนะครับ ก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมแสงมันสว่างๆนิดนึง ผมปรับแกมมานะครับ เพราะตอนคืนมันมืดมากนะครับ มืดมาก มืดมาก เดี๋ยวหาของก่อน เพราะตอนคืนมันมืดจริงๆนะครับ มองแทบอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะ มองอะไรไม่เห็นกันนะครับ ผมก็เลย เพิ่มแกมมาเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาของก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรอยู่ข้างในนี้ ไม่มีครับ เมืองข้างหน้าเราจะเป็นเมืองแคนเบอรี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน แล้วก็ฉีกของก่อน ฉีกของ ฉีกกางเกงนะครับ เอาไว้ ทำธนู ทำอะไรนี่ครับ เก็บไม้ก่อน เอาไว้ต่อสู้นะครับ เก็บ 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 โอเค แค่นี้พอละ อ๋อ นี้ใส่นะครับ คงไม่พอว่ะ มีห้านอยู่แล้วอ่ะ ต้องทิ้งสินะ เดี๋ยวเราต้องฉีกกางเกงก่อนนะครับตะกี้นี้ลืมฉีกเพราะของมันอยู่ในตัวนะครับ ต้องทิ้งของให้หมด โอเค ฉีกก่อนหนึ่งที เอา ฉีกแล้วทำไมไม่มา ฮะ เฮ้ย ฉีก อ๋อ มีไม้อีก เวรกรรม มีไม้แอบซ่อนอยู่นะครับ ฉีกไปปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้นะครับ ไปทำเป็นถุง6อัน เราก็ทำนี้1อันนะครับ เราก็ได้แล้วก่อนเริ่มต้นของเรานะครับ เก็บ อุปกรณ์เริ่มต้นไว้ เจอคนนะครับ ไว้ เอาอันเนี้ยปักเข้าหัวใส่คนนะครับ <laughs> ปักแม่งเลยฆ่าแม่งให้หมดนะครับ เกมนี้มันมีพวก survival อยู่เปล่าวะเนี่ย มันจะมีอยู่หรือเปล่า อาจจะไม่มีก็ได้แล้ว ตอนนี้มันหมดไปแล้ว เอาแบนเดจไปก่อน เผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉิน มันมีปั๊มแบบแบนเดจ DX ไม่ว่าแบบกดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยอะ มันต้องรอเวลานะครับ เฮ้ย ผมทำ2อันเลยเหรอวะ โอ้ทำ2อันแล้วกูรวยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่2อัน ในบ้าน ไม่มีคนด้วยว่ะ ยิงแม่งเข้าหน้าต่างเลยแล้วกัน เฮ้ย มันไปแล้วว่ะ เดี๋ยวเพิ่ง อาจจะ friendly กับเราก็ได้นะครับ แอบรอเปิดประตู เปิดประตูปุ๊บ เราก็จะแจ็คพอตมันด้วย เอาว่ะ เอาว่ะ เปิดมาดิ เปิดประตูมากูก็แจ็คพอตได้หน้าไม้เลยสัตว์ <laughs> เปิดมา เปิดมา ไม่เปิดเลยกูแอบอยู่เนี่ยไม่มีคนมาข้างหลังกูหรอก เห็นมือกูหรอเปล่าเนี่ย มือคงไม่ทะลุนะ โอเคครับ รอนมา รอนมา เราก็จะยิงใส่มันนะครับ ถ้าโดนนะ <laughs> ออกมาดิสัตว์ออกประตูหลังวะเนี่ย แขนโผล่ ไม่สนใจครับ ปุ๊บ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  มันมีหน้าไม้
Hallo?
ฮัลโหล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 อุ้ย สองคนสองคนกูก็สู้วะไอ้สัตว์เอาดิ เดี๋ยว มึงสองคนจะไม่ได้ฆ่ากูกับเพื่อนกูอะฮะฮะ ฮะ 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 ฮะต่อยหลังแม่งไอ้สัตว์ เอาดิเอาดิขอแว่นขอแว่นได้ปะโอ้ยเดี๋ยว ก็มีหน้าไม้เหมือนกันด้วยกูหลบแบบ ดิจิตอลดิจิตอลรู้จักมั้ยดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลไอ้สัตว์กูหลบหลังมึงอะหลังเพื่อนมึงอะมึงยิงดิมึงยิงดิ โอ้ยยิงไม่โดนหรอกไอ้ควายกูขอแว่นได้ไหมขอแว่นได้ไหมฮะ กูให้มึงรุมสองคนเลย บอกคนนี้ก่อนมันใกล้ตาย ใกล้ตายมันใกล้ตายมันใกล้ตายกูบอกแล้วมันใกล้ตาย มาเอาดิ เอาดิเอาดิ จะมวยเหรอมึงจะสู้ชัยยาพิชัยได้ไงไอ้เหี้ยไม่ใช่อันนั้น มันใช่ หัวทิ่มหัวทิ่มกูขอแว่นได้ไหม กูขอแว่นได้ไหม กูขอแว่นได้ไหมฮะ โอ้ไม่โดนไอ้สัตว์ไม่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  ขอแว่นได้ไหม ไม่ โดนไหมเข้าหัว เข้าหัว เข้าหัว ตายดิไม่ตายไอ้สัตว์จะว่าเข้าหัวตาย ไปวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่นเลย เข้าหัวโอ้ย Are you okay dude? Sorry man. <laughs> บอกแล้ว
Was bist du denn für eine schwule Fotze?
Ich fick den Art fick du the art you know fick den art oh come balance idea
Ah, <laughs> go away, go away.
come balance idea sorry man.
<laughs>
Ich liebe das.
Ah, it's okay. Yeah. <laughs>
<laughs> โอ้ยแว่นตาว่ะโคตรเท่โอ้ยสัตว์มีเยอะด้วย สัตว์มึงอย่าเอาเพื่อนมานะมึงอย่าเอาเพื่อนมานะ ไปละ thank you Dankeschön
No problem.
<laughs> โอ้โหไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้แว่นตาหนึ่งมานะครับหล่อมากนะครับ เท่ระเบิดเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะครับ ผมไปกู้ศพไอ้นั่นก่อน โอเค เฮียเลือดลดด้วยว่ะ นั่นคงไม่มีคนหรอกนะ โอ้แว่นตา ฉีกเสื้อแม่งเลยครับ แต่ผมเก็บไว้ในตัว2อัน แบตเตอรี่โอ้ยมีไม้ด้วย โอ้โหเยอะมาก ตอนนี้ใกล้เช้าหรือเปล่าไม่รู้ทำไมสีผ้ามันแปลกนะครับ ผมขอเข้าไปแอบในบ้านก่อน ขอไปเช็คของ วันนี้ผมก็แต่งตัวหล่อแล้วนะน่ะ ก่อนที่เข้าเมืองนะครับ เฮ้ยมีคนมา มีคนมา มีคนมาไอ้สัตว์ เอาพวกมาคืนไหมเนี่ย แอบแอบ แอบ เปิดประตูเข้ามา เปิดประตูมา เดี๋ยว แอบแอบ แอบมึงเปิดประตูเข้ามาไอ้สัตว์ เฮียถ้าใส่แต่งตัวงี้ผมว่าโดนฆ่าแน่นอนเลยนะครับ เอาวะเอาวะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เปิดประตูมาเปิดประตูมา เดี๋ยวเจอกู แล้วกูจะรออยู่บนนี้ เปิดมา เปิดมาเปิดมา เปิดมาดิสัตว์ ไปไหนแล้ววะ ไม่เปิดว่ะ โอ้โหเสียงมันมาน่ากลัวมากนะครับ น้องไอ้เหี้ยมันหาย เมื่อเรามีของแล้วนะครับ เราก็จะไว้ใจคนไม่ได้ แล้วผมก็จะลงไปอย่างรวดเร็ว ลงไปแล้ว แสงแดดมันช่างจ้าซะเหลือเกิน แสงแดดมันช่างจ้าเหลือเกิน ถ้าเราแต่งตัวงี้นะครับผมว่าโดนฆ่าแน่นอน 100% 1000% เลย ตีไปเลย โดนฆ่าแน่นอน เพราะเรามีแว่นนะครับ มีแว่นสุดไฮเทคนะครับ สมัยนี้มันคงไม่มีกันอะ เฮ้ยมีคนจุด flare ด้วยว่ะ เสียง sound แม่งน่ากลัว ครับแป๊บ โอเค เอ้า โอเคครับ ผมจะไม่ยุ่งนะครับ ผมจะแค่มาหาอาหารนะครับ แล้วก็จะไปเมืองต่อไป นะครับ เฮ้ย เสื้อผ้า ไม่ใช่นะมันถุงเล นั่งก่อน นั่งเสียงเพลงหายสัตว์เอ้ย กำลังบิ้วเลย เอายืนก็เสียงเพลงหาย อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะหาของเมืองนี้สักพักหนึ่งนะครับ เราจะไปเมืองอื่นกัน อะไรอีกหนึ่งคนพูดว่ะ
Hello, Mr. Brad.
<laughs> เดี๋ยวฮัลโหลอะไร ฮัลโหลอะไร อ๋อ มาดูลาดเรา
This is my husband.
อ๋อ
We love each other.
อยู่ข้างใน นี่
Oh, I'm a priest. I can marry you.
เฮียอยู่ข้างใน
There's someone outside. I can hear someone outside.
อยู่ข้างในนี่นะ
Maybe it's God.
Yeah, let's take cover. The holy house.
โอ้ โอ้โอ้อะไรวะ อะไรทิ่มหลัง อะไรทิ่มหลัง อะไรทิ่มหลังกู
Yeah, I have arrows, but
โอ้ย เหมือนโดนยิง
<laughs> they are not much
น่าจะโดนอะไรยิงสักอย่างนะครับ อะไรเนี่ย อะไรวะ แค่แต่งตัวหล่อนี่ทำเป็นอิจฉากัน โดย พวกขี้อิจฉา เปิดประตูห้องน้ำแม่งเลย เข้าไปอยู่ในห้องน้ำเนี่ยแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยว อยู่ดีก็โดนยิงกันคิดดูดิอุ้ยมีแว่นโคตรเท่เลย ฉีกได้ไหมเนี่ย แว่นอะไรวะ แว่นกันแดดนะครับ ขออยู่ในนี้สักพัก แล้วกินลูกเบอร์รี่ไปหนึ่ง นี่ใช้ได้แล้ววะ อะไรวะเนี่ย ดูกันดูกัน ผมนี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยนะครับ กิน ต้องเพิ่มพลังให้เต็มนะครับ ฉีกเสื้อเดี๋ยวสักพักหนึ่งต้อง เฮ้ย เสียงปืนว่ะ อยู่ไม่ได้แล้วว่ะเมืองเนี่ย ดูดิ เสียง อยู่ไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมคงต้องใช้แบนเดจอันนี้นะครับไปอันสุดท้าย เปิดประตูห้องน้ำแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก จริงกู drop ให้มึงก็ได้เหี้ย อย่าเจอโปรเลยแล้วกัน ถ้ามันจะฆ่า เฮ้ย นี่เจออาหารแล้ว เอา อะไรกินก่อนละ อาหาร กินบอก อุ้ยอุ้ยเชี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ผมไปดีกว่า ไปดีกว่า ริวจะไม่ยุ่ง <laughs> ริวจะไม่ยุ่งเมื่อคนโดนยิงขนาดนี้ มีหลายคนด้วยไหมหมวกกันน็อกอยู่ด้านหลังอะ โอเคครับ ริวจะไม่ยุ่งนะครับ เรื่องนี้ ริวจะไปที่อื่น เฮ้ย รู้สึกว่า รู้สึก you okay?
Hello there, sir.
Yeah.
Yeah, and you?
Yeah, I has gun. Shoot, my God. You friendly?
Yeah, I'm friendly.
Yeah, you cookกัน foreigner, foreigner. ป้ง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  you know?
Yeah. Do you want something? Do you want food?
กูมีฟู้ดให้มึงเอาปะล่ะ
Hey, that is not very friendly, my sir.
โดนสองดอกไอ้สัตว์ โดนทั้งปักทั้งหัว ทั้งขา ทั้งขา เอากระเป๋ามาให้กู เอากระเป๋ามา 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 กูอยากได้กระเป๋า เอากระเป๋ามาไอ้สัตว์ ซอมบี้ ซอมบี้ ถอยไป ซอมบี้ อย่าเดินเฉียงดิเหี้ย โอ้ แขนชาแล้วเนี่ย สัตว์ เหี้ย ในกระเป๋าแล้วเว้ยคนมันไล่ยิงอยู่ ริวจะไม่ยุ่งริวบอกแล้วไง ริวจะไม่ยุ่ง ฉีกเสื้อขวานขวาน ริวริวไม่ยุ่ง drop อาหาร10 อัน น้ำ กระสุนเครื่องยนต์เก็บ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  เฮ้ยทำไมของกูเต็มเนี่ย drop ไปแล้ว เครื่องยนต์กูไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ริวไม่ยุ่งริวบอกแล้วไง คือพอริวบอกไงว่าริวจะไม่ยุ่ง โอ้ยเดี๋ยววิ่งหนีก่อนวิ่งหนี มันบอกขอหาชีวิตดีมันไม่ได้หรอกครับมัน friendly ไม่ได้หรอก friendly ไม่ได้มันต้องฆ่าอย่างเดียว เย็บ ตื่นเต้นตื่นเต้นได้กระเป๋ามาแล้ว เราล้มหนึ่งครับ ไอ้ค้อนมาลูกหนู70 ดอกโอ้น้ำ ลูกกระสุน กินนะกินให้หมด นะครับน้ำสะอาดด้วย bandage อีกโอ้โห ถุง อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องยนต์เนาะ โอเค เดี๋ยวผมทำ bandage ก่อน ทำ bandage นะครับเยอะๆน้ำพร้อมอะไรพร้อมหมดทุกอย่างนะครับตอนนี้ ที่ต้องทำนะครับคือ bandage ลูกกระสุนปืนก็พร้อมแล้วนะครับต้องหาปืนอย่างเดียวแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกู้ศพก่อน มันน่าจะมีอะไรเหลืออีกอะที่เก็บมาให้หมดน่าจะเป็นเครื่อง รถนะครับไว้ขับรถนะครับ มึงมา โอเค เฮ้ยเหี้ยหลายคนเลยว่ะ ริวไม่ยุ่ง ริวไม่ยุ่ง มีปืนด้วย โอเค ระยะประมาณนี้ ดูลมเอาลิ้นเอาน้ำลายแต่ลม โอเคลมสองนะครับ เอาไอ้เหี้ยลมสองแต่คนหาย โอเคลมสอง ระยะนี้ไม่พลาด ระยะนี้ขึ้นฟ้าไป100 เมตรยิงลงไป ยังไงปากหัวไหม ปากหัวไหมยิงขึ้นไปอีก ลงไปถึงไหน ให้ผีมาผีมา การผีก่อน1 ดอก2 ดอกหลบได้ผีมันไม่ได้หลบหรอกยิงไม่โดนไป โอเคนะขึ้นไปข้างหน้า บอกว่าริวไม่ยุ่งนะเว้ยริวไม่ยุ่งโอเคริวไม่ยุ่ง เก็บดูของมีหมวกกันน็อกอันนี้หมวกกันน็อกผมอันนี้อุปกรณ์รถ โอเคประตูเหรอ ไว้หมดอุปกรณ์รถอ่ะทิ้ง ทิ้งดิ เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเยอะแยะเลยวะ นี่ลูกทิ้งลูกปืนมา ทิ้งไว้นะ โอเคครับ ไปละ โอเค รอดเว้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็อาหารพร้อมนะครับ เนื้อพร้อม เฮ้ย รถเป้า รถเป้าเนี่ย รถเป้าเนี่ย รถป่ะ รถป่ะ รถมันขับได้ป่ะคันเนี่ย ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ยุ่งสิวะ เฮ้ย รถข้างหน้านู้น ผมไม่เคยเห็นรถอยู่ตรงนั้นนะครับ น่าจะ drop นะครับ น่าจะเป็นรถมันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ใช่เถอะ ไม่ใช่ มันป้ายนี่หวะ หลอนละหัวผม โอเคครับ เราจะไปเมืองต่อไปกันนะครับ เราจะไปเมือง ข้างหน้า เราจะไม่ยุ่งกับที่นี่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เพราะมันมีคนมีปืนนะ ถ้ามันฆ่าผมได้มันก็ได้แม็กอะ เราต้องเดินตามถนนไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาอยู่ตรงนี้ เฮียเผื่อเห็น ตอนนี้ผมก็มีค้อน คนมันก็เยอะอยู่นะ อาหารนี่ก็พร้อม น้ำก็พร้อม อาหารก็พร้อมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวทางซ้ายนะครับ เอ้ย ไม่ทางซ้ายดิ อยากไปตรงว่ะ อันนี้มันสะพานข้าวมันไก่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไม่ข้ามสะพานข้าวมันไก่ เพราะถ้าข้ามไปเราจะหลงทางนะครับ อันนี้ครับสะพานข้าวมันไก่ โอเค เราก็จะวิ่งตรงมาแล้วอ้อมนะครับ เรา หมดธุระนะครับ กับเมืองนี้นะครับ ก็ผมขอตัดจบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้ต่อกัน part 3เพราะเนื่องจาก เซิร์ฟเวอร์นะครับได้ อัปเดตนะครับ แล้วก็ปิดเซิร์ฟไปนะครับ ไว้เราเจอกัน part 3นะครับ ก็เร็วๆนี้ครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย